สวัสดีค่ะครับสวัสดีท่านผู้ชมแฟนช่องทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟังค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแพรพารวย คลิปนี้จะมาตามสูตรหวยรายวันเด็ดๆให้แฟนช่องได้พิจารณาคือเก่าท่านผู้ชม คลิปนี้จะเป็น คลิปของเซียนประโคนชัยนะคะ สูตรหวย ลาวพัฒนาและกะฮานอยของงวดวันจันทร์ที่ 26 กุมภาพันธ์67ท่านผู้ชมก่อนอื่น ก็จะไม่ให้เบิ่งงวดที่ผ่านมาของเซียนเฮาก่อนนะคะ งวดที่ผ่านมาเลขเซียนประโคนชัยเป็นที่น่าเสียดายคักน้ำชม เลขที่เซียนจัดให้คัดให้นะคะ มาสายวิ่งสายรูดน้ำชม ถ้า เลขศูนย์ที่เพิ่นเน้นให้นะคะ มารัวๆเลยนะผู้ชม3รอบเลยนะคะงวดที่ผ่านมาแต่ว่าเลขจับคู่ งวดที่ผ่านมาหลุดไปนะคะเลขวิ่งของเซียนมาถึงศูนย์มาถึงหาน้ำชมเขารัวๆอีหลีนะคะ งวดนี้ลุ้นต่อเลยว่าเลขเซียนประโคนชัยเฮาเลขจับคู่จะแตก ไปจนฮอดลาวพัฒนาบอนะคะงวดนี้จะเป็น งวดวันจันทร์นะคะจะได้เป็นแนวทางตัวใดแบบใดตรงใจเจ้าของบอ FC แฟนช่องเฮาพิจารณาเอาเด้อค่ะเด้อมักชอบจังจัดนะคะ แนวทางก็คือแนวทางน้องชมไปติดตามรับชมรับฟังจากปากของเซียนให้เซียนประโคนชัยเป็นคน confirm ให้พร้อมๆกันได้เลยค่ะ
ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์ มื้อนี้มาพบพ้อกันในคลิปหวยรายวันเนาะค่ะอาจารย์
ครับผม
จะเป็นรายวันของลาวพัฒนาหลักฮานอยงวดวันจันทร์ที่26นะคะ หลังจากงวดที่ผ่านมาเป็นที่น่าเสียดายอีกแล้วเนาะค่ะอาจารย์เนาะ เลขของเซียนประโคนชัยเฮามาแต่สายวิ่งสายรูดนะคะงวดที่ผ่านมา งวดนี้ลุ้นต่อนะคะว่าจะมาตรงๆทั้งน้อยทั้งลาวบอนะคะอาจารย์ งวดนี้เป็นของงวดวันจันทร์นะคะเซียนประโคนชัยเลขรายวันเพิ่นบ่จัดให้หลายชุดหลายหางนะคะคัดให้เน้นๆแต่ว่าเลขวิ่งเลขแล่นนี่เดินดีคักเนาะค่ะอาจารย์เนาะ
ครับ
สำหรับงวดนี้ เขาเรื่องกันที่เลขวิ่งเลขแล่นเลยนะคะอาจารย์ รายวันลาวฮานอย ของวันจันทร์ที่ 26 ค่ะ
ครั บ เลขวิ่งก็มี8กับ9
งวดนี้มี8กับ9ค่ะอาจารย์
ครับ จับคู่
ค่ะ
จับคู่มี93
จับคู่งวดนี้มี93ค่ะ
94
94ค่ะ
95
95ค่ะอาจารย์
38
แล้วก็มี38ค่ะ
28
28ค่ะ
48
แล้วก็มี48ค่ะ
ครับผม6ชุด
ค่ะชุดเต็มของอาจารย์ก็แค่6ชุด6หางนะคะแล้วก็ เลข3ตัวเนาะค่ะ
ครับ3โตก็มี938
3ตัวมี9 38ค่ะ
948
948ค่ะ
ครับผม 2 2
ค่ะ 3ตัวกะคัดแค่2ชุด2หางเน้นๆนะคะอาจารย์เดี๋ยวทวนตัวเลขของเซียนประโคนชัยไปพร้อมๆกันเลยนะคะ งวดนี้เซียนจัดให้ชุดเต็มแค่6ชุด6หางนะคะคุณผู้ชม คือ93 94 95 38 28แล้วก็48ถูกต้องนะคะอาจารย์เนาะ แล้วก็เลข 3 ตัวแค่2ชุด2หางคือ938กับ948นะคะ
ครับผม
ที่นี่ก็เน้นให้แฟนช่องนะคะอาจารย์ในวันนี้
ครับคุณเน่นก็มี38
เน้นไปที่38ค่ะ
48
แล้วก็48ค่ะ
95
แล้วก็มี95ค่ะ
ครับ
เน้นแค่3ชุด3หางนะคะอาจารย์เลข3ตัวเสมอภาคหรือมักอยู่ค่ะอาจารย์
แล้วโตกับ เส <coughs> มอภาคครับ
ค่ะ3ตัวเซียนประโคนชัยกับคัดให้เน้นๆแค่2ชุด2หางแล้วคุณผู้ชมพิจารณาเอานะคะ งวดนี้เป็นงวดวันจันทร์นะคะก็ขอให้ได้ขอให้มากคือเก่าค่ะอาจารย์ ในคลิปนี้นะคะก็ท้ายสุดท้ายแล้วค่ะอาจารย์อวยพรให้แรงใจแฟนช่องคือเก่าค่ะอาจารย์หวยได้วันงวดนี้
ครับสำหรับหวยลาวและฮานอยในงวดวันจันทร์ ขอให้หวยเรามา ฟังเด้อ ขอให้ที่ทุกท่านทุกคนจง มีโชคมีชัยกันทุกคนเรื่องกับแก้พาเรื่องนั้นขอให้การเยี่ยมกันเด้อ
ค่ะสาธุ
ครับ
สาธุสาธุอาจารย์ขอให้เลขของอาจารย์เฮาเขาจังๆแตกจังๆทั้งน้อยทั้งลาวค่ะขอบพระคุณแนวทางดีๆค่ะอาจารย์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะท่านผู้ชมก็คงจะได้ยินแล้วนะคะงวดนี้เซียนประโคนชัยจัดฟันธงให้เน้นๆหน่อยๆคือเขาท่านผู้ชมชุดเต็มของเซียนแค่6ชุด6หางนะคะงวดนี้เลขวิ่งเลขแลนมี8กับ9นะคะจัดคู่ให้มี93 94 95 38 28แล้วก็48นะคะเน้นให้แค่3ชุด3หางคือ95 38แล้วก็48เน้นๆนะคุณผู้ชมเลข3ตัวจัดให้2ชุด2หางคือ938กับ948นะคะ นี่คือทั้งหมดทั้งมวลสูตรลาวพัฒนาแล้วก็ฮานอยมัดร่วม งวดวันจันทร์ที่26กุมภาพันธ์67สูตรเซียนประโคนชัยนะคุณผู้ชมผู้ใดมัก ชอบมักเที่ยวมักแล่นต่างประเทศพิจารณาแคปหน้าจอไว้ได้เลยนะคะผู้ใดบ่มักบ่ชอบก็เบิ่งเพื่อความบันเทิงซื่อๆนะคะคุณผู้ชมงวดนี้ผู้ใดได้เข้ามารับชมรับฟังได้เสียงโชคเสียงลาภหวยรายวันก็ขอให้แฟนช่องเฮามีโชคมีชัยโชคโชคมันๆเฮงปังๆกันสุขุสุขคนค่ะสวัสดีค่ะ